จอกไอ้หน้าหีควยเปิดไมค์ขาวพ่อมึง
หุบปากครับหุบปากครับ
ไม่ให้กระจอกไอ้หน้าเหี้ย
ถ้าเล่นแล้วก็แพ้เหมือนกันก็หุบปากไปครับ
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง961กันอีกเช่นเคยนะผมโดยวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องแฟนคลับที่เล่นเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาเจอเหตุการณ์แบบบ้าๆบอๆนะครับตามที่หัวคลิปมันขึ้นอยู่นั่นแหละมันก็จะเจอแบบคนแบบนั้นนะครับผมนะก็ใครที่ชอบทำตัวแบบนั้นชอบด่าคนนู้นคนนี้นะครับแนะนำนะครับว่าอย่าด่าเลยนะครับสังคมเกมมันจะแย่ลงนะครับโอเคสนุกกับเกมให้มากๆครับผมแล้วไปรับชมคลิปเต็มได้เลยนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงลองไปดูกันเลยบาย
ไหม
สองควงที่ตามหา เฮ้ยเดี๋ยวต้องซื้อไอวอลก่อนนี่หว่าลืม
เฮ้ยโคตรหนุกเลยแหละตาเนี้ยมีเอาพี่ลืมรับ skin พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ออกไปได้นี่
ลืมรับ skin พี่ชอบหน่วยช้างหรือหน่วยไฟพี่
ฮะ
พี่ชอบหน่วยถ้าพี่ชอบหน่วยช้างพี่ก็สองควงนี่จะดีกว่า
อ่า ก็
ว้าวคนไทยอย่าใจร้อนคนไทยอย่าใจร้อน สวยคนไทยอย่าใจร้อน
ซองควงไปก็ได้ไม่เป็นไร ทุกคนซองควงก็จะเป็นสายไฮไลท์กันตอนนี้นะครับ
คนไทยใจร้อน สนุกอ่ะ
โอ้โห คือไอวอลตั้งได้รัวๆเลยเหรอ
ใช่พี่มันไม่จำกัดพี่
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อ๋อพี่เบอร์สาม แล้วพี่เบอร์สาม เอ้าพี่เบอร์สามพี่เบอร์สามพี่สงสัยพี่เบอร์สามเขาเห็นพี่เป็นคนนั่นแหละ เมื่อกี้เห็นยิงพี่เบอร์หนึ่งอยู่เมื่อกี้ผมเห็นเขายิงพี่อยู่
<laughs> มันสับสนมันสับสนกันได้ไงของแบบนี้
เขายิงพี่อยู่พี่เลย ผมว่างงทำไมเขาไม่ยุบ
ไม่มัน แต่มันขึ้นเหมือนว่าเป็นศัตรูนะเมื่อกี้ น่าจะบั๊ก
พี่ชอบหน่วยชาร์จใช่ไหมพี่ลองเลือกซองควงดิเอาแบบซองควงเงี้ยมันหนุกดีพี่
ได้
เอาซองควงมันนี้หนุกเลยพี่มันบวกอัตรากับ damage พี่
อ้าวจัดไปดิ โอ้โห
โอ้ยพรุ่งนี้ขอให้แจกผมอยากให้วันพรุ่งนี้เขาแจกซองยาวอ่ะ
ไอ วอล อุ๊ย
ผมอยากให้วันพรุ่งนี้เขาแจกซองยาว
เออ <laughs> โอ้โห
อุ้ย ไปดูเลยด้วยอู้ติด
โอ้โห ก็ใช้ไอวอลของคนอื่นก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้อง
เออผมก็ว่างั้นนะพี่
พี่ไม่ต้องใช้ด้วยตัวเองนะจริงๆแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงศัตรูนี่ไงศัตรู
บ้านจะตายจะตายจะตายคนไทยอย่าใจร้อนนี่คนไทย
ข้างในศัตรู ระวังนะเพราะข้างในมันอันตราย
อุ้ยศัตรูพี่ โอ้โหพี่คนไทยอย่าใจร้อน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
อุตส่าห์ยิงไปสองแล้ว อย่าเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาไปเถอะ เฮ้ยมันมันชุบกันนัวเดียวเรียบร้อยดิเรียบร้อย
อุ้ยโหดจังวะ
โอ้ โอ้โอ้
โหดเกิน
น่าจะเป็นเพราะพี่ไม่ได้ตั้งไอวอลแหละเมื่อกี้
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนซองควงแล้วไหมเนี่ย ซองควงผมมันลั่นเกินลั่นจนแบบยิงไม่ค่อยจะแม่นเลย
เอาละ ซื้อใหม่ได้อะซอง
พี่ฝากเขาก็หัวนะ โอ้เขาไม่น่าเอาอะไรเลยพี่เอาออกเลยอุปกรณ์เสริม อะไรอ่ะ
อืม
ของ เสริมอ่ะเพราะอะไรผมจะทำบัคระเบิดน้ำแข็งออกมาพี่จะได้เอาไว้ปาโยนคน
คือส่วนใหญ่คนก็จะมี skin กันหมดอะนะซองลูกซอง
อืมมันมีซองอะไรอ่ะซองม่วงพี่บวกอัตราการยิงสองอ่ะ
อ่า
ดีนะพี่คู่กับเซตตองสิ่งนี่โหดมากเลย
ลองดู
แต่ผมไม่ได้เป็น
เดี๋ยวพี่ไม่มีอะดิพี่มีแค่นี้แหละ ลูกซองธรรมดานี่แหละสบาย
เอาซองแบบนี้ก็ได้นะพี่ซองแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วพี่
ๆเออ
มันเป็น แบบนี้ก็บวกอัตราการยิงสองได้นะพี่ถ้าใส่กระสุนมันก็จะบวกอัตราการยิง
ว้าวว้าว
อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ช่วยด้วย
ว้าวว้าวเดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปบวกไป
ช่วยด้วย นี่ผมจะ รับแต่งให้หน่อย
<laughs> เออมันก็
ว่าจะกระตุกอ่ะ เดี๋ยวแบบพี่เปล่าพี่เปล่า
ไอ้ตาแรกเขาน่าจะวอร์มอะตาแรกอะ
ไม่เล่อย่าคิดที่จะไอ้ผีเขาห้องกระตุกค่อยนะ
<coughs>
เฮ้ยเขาเป็น
ไปไปไป
แต่เขาให้เป็น
ดีเขาไม่ปักธงไปด้วยเลยอะเนาะ
ไม่มี
ก็เห็นมีปักธงช้างน้อยปักธงเลย ปักเลย
ไม่มี
ก็7 วันไง ไม่ ปักไม่ได้พี่ อุ้ยอยากได้ปักพี่
เปิดไมค์หาพ่อมึงอะไมค์ก็กระจอกไอ้สัตว์
อ๋อ
ฮะ
รถครับไอ้ยของใครวะไม่ใครอะก็จะ
เป็นไงเป็นไง
คนคุยเลยปักธงแคนไอ้เหี้ย
พี่ครับ พี่ครับ พี่ประสานใจเย็นครับพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่อย่าบ่นเลยครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมจะเปิดไหมเห็นไหม
คนนี้มาถึงบุ๊กไงเลย
ผมไม่แกล้งเขาผมไม่แกล้งเขา มาเร็วมาเร็ว
เอาละกูหลบหลบอยู่แถวนี้แหละ อุ้ย
เล่นเป็นไหมเนี่ยเออมึงเป็นไหมเนี่ยเป็นปะเนี่ย
ดีครับใจเย็นครับพี่
ก็ไม่เป็นนะครับ
ผมเล่นไม่เป็นครับ
ก็ถ้าเล่นเป็นก็ช่วยแบกหน่อยครับโทษที
นะครับแบบพวกผมหน่อยครับ แบบผมหน่อยได้ครับ
ก็บอกไปตั้งแต่แรกครับเล่นไม่เป็นครับ
ช้างน้อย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 ออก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 ช้างน้อยออกออกจะเกียนจะเกียน ผมจะเกียนเขาผมจะขังวอเขาผมจะแกล้งกันไอ้วอเขา อย่ามาบ่นสินี่แน่ มันแกล้งไปเลย
อ่าฮะถ้าเกิดเล่นเป็นก็ไปคนเดียวครับทางนั้นผมไม่ไปละ
ใช่ใช่ใช่พี่
เอาไม่ไปละเอาไม่ไปละเอาไม่ไปไม่ไปละไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ภาษานะครับ
เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป
นะครับ พี่ครับพวกผมไม่เป็นนะพี่ก็
เอาไปคนเดียวครับไปคนเดียวเอาไม่ไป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 
จับเป็น เอาจับเป็นนะครับจับเป็นครับพี่จับเป็น
เอาไปเลยครับไปเลยไปเลยเอาเล่นเป็นไปเลย เอาใครเป็นไปเลย ไปเลยไปเล ย ไปเลยเอาเลยเอาเลย
ลุยลุย
เอาดิ แบกหน่อยครับ แบกหน่อยครับพอดีเล่นไม่เป็น แบกหน่อยครับ
จะเก่งจริงก็ลุยเลย
มันคุบกันแล้ว
อ๋อไม่ต้องช่วยครับเขาเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยคนอื่นครับคนที่เล่นไม่เป็นครับ
นะ
อุ้ยวงก็บีบด้วยนะ
วงแรงเกิน
ไอ้ลูกกะหรี่สัตว์เล่นกันกระจอกไอ้หน้าหีควยเปิดไมค์ครับ
หุบปากครับหุบปากครับ
พ่อมึง ไม่ให้กระจอกไอ้หน้าเหี้ย
ถ้าเล่นแล้วก็แพ้เหมือนกันก็หุบปากไปครับ
ควยฝีมือก็ไม่มีสัตว์
หุบปากไปครับหุบปากครับหุบปากแนะนำให้หุบปาก
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรแป๊บนึง
ถ้าลูกมึงก็ หุบปาก
เฮ้ยบริหารไม่เกี่ยว
ไอ้ขานี่มาจากไหน
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เฮ้ย เอาไปไหนพี่
พี่จะไปละ
เมื่อไหร่ครับพี่เจอกัน
โอเคเจอกันนะ
เดี๋ยวผมไปรอดูนะพี่คลิป
ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวคลิปที่ด่าคนนี้เดี๋ยวเอาไปลงด้วยนะ
อะไรวะคลิปอะไรวะคลิปอะไร ครับ
คลิปอะไร
ไม่รู้ของพี่ครับพี่
<laughs>
คลิปอะไรพี่คลิปอะไรคลิปอะไร
ฮะ
คลิปอะไรพี่
ติดตามดิ
อ๋อคลิปถ่ายคลิป โอเคก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะก็เป็น <laughs> คลิปที่แบบนั่นแหละก็ด่ากันจริงๆก็พฤติกรรมนี้อย่าไปทำกันนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทำให้เกมดีๆขึ้นดีกว่านะครับผมนะ ใครที่เล่นไม่เป็นก็ให้กำลังใจเข้าไปนะครับเราไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับอ๋อบางทีมันอาจจะเป็นแรงตกก็เลยอาจจะซีเรียสแต่อย่าทำเลยดีกว่าครับเชื่อผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม see you แล้วเจอกันเลือกกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's